เอาละ วันนี้เรามาเที่ยวที่ไหนกันคะลูก
อ้าวเสียเชื่อแล้วทำไมนี่ไม่
ที่ไหน นี่เราอยู่ไหนกันคะ
ทะเล
อยู่ทะเล ทะเลชื่ออะไรคะ
ชื่อเล่น
คาสอะไร
เกสเลเต
คาเซลาเนตา
เกสลเนตา
น้องสนุกไหม
ใช่
น้องเล่นอะไรบ้างน้องบอกดิ
นึกเห็น บุซีน่ามาเหมือนเมดูซ่ามาไม่ใช่เมดูซ่า
ไม่ใช่เมดูซ่าหรอกค่ะอ๋อ
ชื่ออะไรมาเซฟลาไม่รู้
แล้วเมดูซ่าภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรคะ
แมงกะพรุน
แมงกะพรุน แต่น้ำโมกินแมงกะพรุนไหมคะ กินไหม
ไม่
แล้วถามว่าแม่กินไหม
ใช่
แม่กินอร่อยด้วย <laughs> มันกรุบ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 เหมือนปลาหมึกเลย
ไม่ใช่เป็นไดโนเสาร์ด้วยมาไม่กินเมดูซ่าเป็นปลาแต่มาเป็นไดโนเสาร์ว้า
เอา มาแล้วป๊าป๊ามาแล้ว
แต่ไปกันไป